นักข่าวพลเมืองวันนี้ไปติดตามวิถีชีวิตคนกับป่าที่บ้านกระทมตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่ชุมชนช่วยกันปกป้องพื้นที่ป่าสนสองใบจนเกิดเป็นตลาดพันธุ์พืชจากป่าที่ช่วยสร้างงานสร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชนติดตามกับนักข่าวพลเมืองเมอเมิงสะเร็นค่ะ
ผลผลิตจากธรรมชาติหลากหลายชนิดถูกจัดวางอยู่ในร้านที่สร้างเป็นเพิงขายของชั่วคราวข้างทางแห่งนี้ที่หลายคนคงคุ้นเคยและผ่านตากันมาบ้าง โดยเฉพาะชาวสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง
นี่คือตลาดชุมชนสวนสองใบ ตั้งอยู่ที่บ้านกระทม ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เป็นตลาดที่จำหน่ายสินค้าของชาวบ้านแถวนี้ โดยเฉพาะของป่าจะมีขึ้นตามฤดูกาล จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ด้วยพื้นที่ป่าประมาณ 2,000 กว่าไร่ มีต้นไม้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะต้นสนสองใบ ซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพบในพื้นที่ราบ จึงทำให้ป่าสนได้รับการอนุรักษ์ไว้ ก่อให้เกิดผลผลิตจากป่า สู่การสร้างรายได้ให้กับชุมชน ด้วยตลาดชุมชนสนสองใบแห่งนี้
เริ่มต้นเป็นของชาวบ้านกันเอง คือเราไม่มีตลาดที่จะไปขาย เขาก็เลยขายที่ตามข้างทางทั่วไป ชาวบ้านไม่มีที่ขาย ขายข้างทางมันอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อย ก็เลย เจ้าหน้าที่สถานีวิจัยหัวหน้าให้จัดเป็นแหล่งเปิดเป็นตลาดเป็นทางการค่ะ ก็เลยชื่อว่าตลาดป่าสนสองใบค่ะ
และด้วยความอุดมสมบูรณ์ของป่าสนสองใบแห่งนี้ ทำให้มีผลิตภัณฑ์จากป่าให้ได้จำหน่ายตลอดทั้งปี
เห็ดนี้ก็จะเป็นของที่ป่านี่เลย เก็บของป่าที่นี่ขายกัน มีผักป่าผักพื้นบ้านของชาวบ้าน เราก็เอามาขายมาจัดเป็นตลาดกันขาย รายได้ก็อยู่ที่ว่าชาวบ้านจะพากันหาอะไรมาขายได้บ้าง รายได้จะไม่คงที่ อยู่ที่ว่าใครหาได้มากได้น้อยอย่างเงี้ยค่ะ พออยู่ได้พออยู่พอเพียงค่ะ จัดการนี้เรา ทางเจ้าหน้าที่ในป่าไม้เนี่ยเขาให้เราจัดการกันเอง
ด้วยความสัมพันธ์ของวิถีระหว่างคนกับป่า โดยมีหน่วยงานรัฐมาช่วยเป็นฐานในการสร้างความตระหนักเห็นคุณค่าของป่า อันนำไปสู่การอนุรักษ์ และดูแลทรัพยากรให้มีความยั่งยืนอยู่คู่กับชุมชนที่นี่ต่อไป นักข่าวพลเมือง เมอเมิงสะเร็นรายงาน